สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 11 เดือนมกราคมนะคะ หลังจากที่ฮันนี่ลงจากรถประจำทางแล้วฮันนี่ก็
เดินไปทางเดิมที่เคยเดิน
นี่เป็นด้านหน้าของมหาวิทยาลัยลูเบลียนานะคะ
ส่วนอาคารนี้เป็นสถานที่ตั้งของวงออเคสตราของชาวสโลวีเนีย เดี๋ยววันพรุ่งนี้ฮันนี่จะพาคุณผู้ชมเดินมาอีกทางหนึ่งซึ่งจะออกจากช่องแคบตรงนี้นะคะ ส่วนลานบริเวณตรงนี้นะคะ ในช่วงที่มีเทศกาลสำคัญสำคัญเขาก็มักจะมีคอนเสิร์ตเล็กๆตรงนี้ หรือบางครั้งก็จะมีการแสดงการเล่นดนตรีออเคสตราค่ะ ส่วนทางขวามือจะเป็นสวนสาธารณะไม่ใหญ่มาก เหมาะสำหรับมานั่งพักผ่อนหย่อนใจในวันที่อากาศดีๆ ในฤดูหนาวของปีก่อนๆ เขาก็เคยมีการดัดแปลงพื้นที่ตรงนี้ทำเป็นลานไอซ์สเก็ตด้วยนะคะ โดยจะมีการเก็บค่าตั๋วแต่ละคนค่อนข้างสูงพอสมควรค่ะ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเรายืนมองจากตรงนี้เราก็สามารถมองเห็นปราสาทลูเบรียนาได้เช่นกัน เดี๋ยวฮันนี่จะเดินผ่านเส้นทางเดิมตรงนี้ไปสุดทางนู้นเลยค่ะ เพื่อที่จะไปดูโซนฝั่งหอสมุดส่วนนี้ก็คือโรงเรียนที่ฮันนี่เคยให้ดูไปแล้วเมื่อคลิปก่อน แต่วันนี้ฮันนี่จะเดินฝั่งตรงข้ามนะ เราจะได้เห็นภาพในมุมกว้าง เดี๋ยวพอเราเดินผ่านตรงนี้ไปนะคะ พอเลยซอยที่เป็นร้านของฮันนี่ไปแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวตามไปด้วยกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ อนุสาวรีย์สีขาว ซึ่งอนุสาวรีย์นี้จะอยู่ข้างๆกับหอสมุดแห่งชาติลูเบรียนา จากตรงนี้ฮันนี่ก็เดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อจะไปถ่ายรูปข้างหน้าของโรงละครคริชันเค แล้วพอเราเดินไปอีกหน่อยนึงเข้าตรงนี้ก็จะมีซอกหลืบอาคารสวยงามหลังนี้นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองรูเบียนา ซึ่งเก็บรักษามรดกทางวัฒนธรรมนับพันปีของพื้นที่เมืองรูเบียนาค่ะ โดยปกติฮันนี่ไปทำงานก็ไม่เคยเดินเลยแถวนี้นะคะ เพราะว่ามาทำงานก็ไปทำงานเลยค่ะ ไม่ค่อยได้เดินไปเที่ยวไหน เดี๋ยวฮันนี่จะพาเดินต่อไปดูข้างหน้าของหอสมุดแห่งชาติ ถ้าเรามองจากไกลๆมันจะดูเป็นเหมือนไม่ได้มีพื้นผิวขรุขระอะไร แต่ถ้าเรามาดูใกล้ๆหินมันจะเป็นแบบขรุขระ ใกล้จะถึงเวลาเข้างานแล้วนะคะ เดี๋ยวฮันนี่ขอไปทำงานก่อนค่ะ วันนี้ที่ร้านไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ค่ะฮันนี่ก็เลยได้กลับบ้านเร็ว ผ่าน center ก็จะยังเห็นต้นคริสต์มาสของปีใหม่นะคะ เขาก็ยังไม่ได้เอาออก ข้างๆโบสถ์แดงก็จะเป็น Gallery Emporium เป็นศูนย์กลางแฟชั่นขายของแบรนด์เนม ผ่านร้านขายยาอนุสาวรีย์ของฟรานเซ่เป็นนักกวีที่แต่งบทกวีโรแมนติก จากนั้นฮันนี่ก็เดินต่อไปเส้นทางแคบๆทางขวามือนี้นะคะ รถเมล์มาถึงตอนประมาณ 16:34 นาที ช่วงนี้นอกจากอากาศจะติดลบแล้ว พระอาทิตย์ก็ยังตกดินเร็วขึ้นด้วยค่ะ ขณะนี้รถเมล์ก็มาถึงเมืองกรอสซูเฟียแล้วค่ะ ดูเหมือนว่าพระอาทิตย์จะตกดินไปแล้วนะคะ ทั้งคันก็จะมีแต่ฮันนี่กับคนขับรถเท่านั้นค่ะ <laughs> คนไม่มีขึ้นเลยค่ะวันนี้ รถเมล์จะถึงป้ายบ้านฮันนี่ก็ 17.20 ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมกัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ